เขาว่ากันว่ามีการ์ดดีในนี้เยอะ เราจะมาดูกันครับว่าวันนี้จะได้อะไรนะฮะ นี่คือ BT05 Counter Shock นะครับ Counter Shock นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเราที่ช็อกเพราะดีใจ หรือเราจะช็อกเพราะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่านะ หนึ่งซองมี 5 ใบครับ อ่ะ มาดูกัน โอ้ มี life card ด้วย อ่ะ เริ่มที่ใบแรก เครื่องบินซูเปอร์แอร์คืออะไรก่อน คืออะไรก่อน น่าจะเป็น deck ซูเปอร์แอร์นะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน life card ใบที่ 2 ไม่นะ มีมิจัง น่าจะเป็นตัวไอดอลนะ life card ใบที่ 3 ไม่นะไมเกรน โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ใบที่ 4 ของขวัญที่เฮียทิ้งไว้ให้ หมาเหรอเนี่ย แล้วใบสุดท้ายครับ กาเว่น อัศวินโต๊ะกลมแห่งแสงอาทิตย์ ครับ ตามนี้ครับ สรุป 5 ใบ เกลือครับ